สวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ ตึกครึ่งวงกลมค่ะ ข้างหลังแอปเปิลนะคะ เห็นไหมคะ อยู่มุมนี้คนก็จะมองเห็นละครึ่งวงกลม นี่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมือง Bath ค่ะ ที่เราภาคภูมิใจ จะนำเสนอแก่ทุกคนที่อยากมาเที่ยวเมือง Bath นะคะ ตอนนี้สปริงเริ่มมาแล้ว แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มมานิดหน่อย เราไม่ห้ามค่ะ แต่ต้องรักษาตัวเองด้วยสวมหน้ากากนะคะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปยืนตรงกลางเราจะมองเห็นนะคะ เป็น Amazing ค่ะที่นี่ค่ะ ของเมือง Bath ของเราค่ะ ที่เราอยากนำเสนอ เห็นไหมคะ อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ ข้างหลัง Apple เป็นตึกครึ่งวงกลม สวยมากค่ะ นี่เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของเมือง Bath ของเราค่ะ ถ้าคนมาเที่ยวเมือง Bath ต้องมาค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนเมือง Bath ที่จะเสนอให้ทุกคนมองเห็นนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะวันนี้ลมแรงนิดหน่อยนะคะ จะมองดูทรงผมของ Apple ว่าจะโดนลมพัดค่ะ เพราะว่ามันลมแรงจริง ๆ ค่ะ แต่เราจะพยายามถ่าย ก็หวังว่าตอนอัพคลิปจะไม่ได้มีเสียงอะไรรบกวนมากนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยงามของเขา Royal Castle ค่ะ ชื่อของเขา ตึกแถวนี้ มีโรงแรมค่ะ โรงแรมแพงมากอยู่ข้างหลังเรา เราเคยคิดอยากจะไปทำเหมือนกัน แต่คิดไปคิดมาเดินไกลจากบ้านตัวเองก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไปค่ะ แล้วก็เรื่อยๆนะคะ มองเห็นมา ข้างหลัง Apple จะเป็น park ที่ใหญ่มาก เขาเรียกว่า Victoria Park ค่ะ เขาจะอยู่ด้วยกันค่ะ ข้างหลัง Apple เดี๋ยวถ้าวันไหนแดดส่องดีๆ เดี๋ยวเราจะมากันอีกนะคะ วันนี้เพราะว่าอากาศไม่มีแดดค่ะ แต่ก็ยังดีว่าไม่มีฝน เราก็เลยพามาได้ เดี๋ยวเราเดินดูไปใกล้ๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ความสวยงามของเขา เห็นไหมคะ ตึกครึ่งวงกลม เขาคนที่สร้างนี่เก่งมากค่ะ เขาออกแบบเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ให้มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งเหมาะสมมาก ข้างหน้ามองออกไปก็จะเป็น park ใหญ่ ๆ ข้างหลังก็จะเป็นครึ่งวงกลม ถ้าคุณตื่นเช้ามาคุณมองออกมานี่เหมือนอยู่บ้าน มี garden ใหญ่ๆอะค่ะ ทำให้เรายิ้มออกได้ตั้งแต่เช้าตรู่มีกำลังที่จะเดินหน้าต่อสู้ต่อไป นี่เป็นสิ่งสวยงามที่แอปเปิลอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ลมอาจจะแรงนิดนึง อาจจะมีเสียงลมแรงนิดนึง แต่ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะคลิปนี้นะคะ เราไปดูกันเลยความสวยงาม สนามหญ้าเขาจะทำไว้สวยมากค่ะ สนามหญ้า สวย ถ้าเป็นซัมเมอร์มาทุกคนมานั่งเล่นที่นี่ค่ะ จะถูกจับจองแล้วก็มาปิกนิกกันหรือว่ามาเล่นกับเพื่อน เอาหมามาเดิน ก็ทำกิจกรรมหลายอย่างค่ะ ที่นี่ ตอนแอปเปิลมาก็มากับเพื่อนค่ะ เอาซื้อของกิบก๊อบกิบก๊อบมากินกันที่นี่แล้วก็นั่งเล่นแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายมุมโน้นมุมนี้สวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำไม่ยาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวทุกคนจะเบื่อ อยากโชว์ความสวยของตึกครึ่งวงกลมของเมือง Bath ค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เพราะว่าเราไปชมในเมืองมาแล้ว นี่ก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของเมือง Bath นะคะ ที่ทำให้เราภาคภูมิใจแล้วก็อยากนำเสนอให้ทุกคนมาเที่ยวกันค่ะ แอปเปิลอยู่ที่นี่เมืองนี้เมืองที่สวยงาม แล้วก็มีรอยยิ้มของคนไทยค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ถ้าเห็นแอปเปิลอาจจะเดินถ่ายคลิปอยู่แถวในเมือง หรือว่าอาจจะเดินไหนๆก็ say hello กันได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแอปเปิลมีความสุขที่จะได้เพื่อนใหม่ แล้วก็มีรอยยิ้ม ยิ้มอย่างไทยค่ะ ยิ้มจากความจริงใจค่ะ ทำให้ทุกคนนึกได้ว่า เออ ถึงเราจะมาไกลขนาดนี้ก็ยังมีรอยยิ้มของคนไทยจากหัวใจจริง ๆ ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้คลิปของเราสมบูรณ์ แล้วก็มองเห็นว่าเราเสนอในภาพลักษณ์ของความสวยงามค่ะ ความสวยงามล้วนๆของตึกครึ่งวงกลมของเมือง Bath นะคะ นี่ค่ะ ดูกันให้เต็มอิ่มเลยนะคะสำหรับคนที่เคยมาอยู่แล้วก็จากเมือง Bath ไปก็แอปเปิลแนะนำว่าดูได้ค่ะ คลิปนี้แล้วจะทำให้คุณหายคิดถึงเมือง Bath ไปได้ อาจจะเล็กน้อยแต่ก็นำเสนอให้ดูค่ะ เพราะว่าเป็นความอยากโชว์ของเราว่าเราอยู่เมือง Bath นี่มีหลายสิ่งอย่างที่มัดหัวใจเราให้เราอยู่ที่นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไว้ดูกันคลิปหน้าต่อไปว่า Apple จะพาไปไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิปของ Apple อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะให้ Apple มีกำลังใจทำคลิปต่อไปมาให้ทุกคนดู มีใครอยากเห็นที่ตรงไหนหรือว่าอะไรก็แนะนำมาได้นะคะ ในคอมเมนต์ของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ